กราบสวัสดีท่าน FC ท่านลูกค้าใจดีค่ะสำหรับ EP 111-67 ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวดิฉันถ่ายนิ่งๆให้นะคะเพราะบางทีช่างอรัญอะ มือไม่นิ่งแล้วเห็นไม่ชัดนะคะอันนี้ถ่ายให้เป็น เล่มๆเลยเผื่อท่าน FC ท่านลูกค้าใจดีนะคะวงมาเลยค่ะใช่ไหมคะแคปหน้าจอแล้วก็ วงมาเลยแล้วก็เดี๋ยวช่างอรัญจะบอกรายละเอียดนะคะว่ายาวเท่าไรใบกว้างเท่าไรสันหนาเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่นะคะที่ช่างอรัญพอจะจำได้นะคะ พร้อมอย่างคะช่างอรัญคะไม้บรรทัดเอ่ยกระดาษเอ่ย
ถ้าจำไม่ได้ถ้าจำไม่ได้ก็ไม่ต้องบอกใช่ไหมครับ
จำไม่ได้ก็ไม่ต้องบอกบอกแล้วผิดพลาดแล้วเสียหาย
สมควรเนาะ
กระดาษกระเดิดมีไหมคะน่ะ
ไม่มีละหมด
อะไร
ไม่ได้เอามา
ก็ไปเตรียมปะ
ไม่ต้องไม่เป็นไรไม่ละอันนี้มันงาน คมอยู่แล้วรับประกัน
ค่ะ เขาไม่มีดเขาไม่ได้ไปตัดกระดาษเนาะไม่ใช่คัตเตอร์เนาะ
บอกลูกค้านะครับบอกลูกค้านะครับของที่ค้างไว้
เดี๋ยวดูนะค่ะค่ะ
ของที่ค้างไว้ไม่ได้ส่งนะครับเพราะว่าน้ำท่วม
ค่ะค่ะ เนื่องจาก แต่วันนี้จะไปส่งแล้วนะคะ
เนื่องจากน้ำท่วมนะฮะผมไปไม่ได้ผมออกบ้านไม่ได้เลยผมติดเกาะอยู่2 วัน
ก็ทำไมไม่ลอยตามน้ำไปเลยคะแล้วก็ถึงตรงไหนก็ไปส่งตรงนั้นสิคะ
ก็กะว่าจะโดดไปนั่นแหละ
อ๋อ
โดนแม่ค้าห้ามไว้
สำคัญตัวเองอีก
กลัวจะเสียช่าง
เออใช่ใช่เสียคน เอามาค่ะ
<laughs> มาครับ
เล่มที่หนึ่งค่ะ
เล่มที่1ครับ ราคา 1,850 บาทนะครับเป็น
ค่ะงานรมดำ
งานรมดำแกะลาย
ค่ะ
เกล็ดลายเขา
เขาเรียกตอกลายใช่ไหม
แกะ อันนี้ไม่ใช่ตอกนะอันนี้แกะนะอันนี้เป็นงานแกะงานแกะกับงานตอกคนละอย่าง
เหรอ อ๋อ ใช่ใช่ใช่
อันนี้เป็นงานแกะ
แล้วก็ ดิฉันเห็นตรงสันนะเขาเรียกอะไรนะแทงหลังเหรอ
อันนี้แทงอันนี้เป็นแทง
โอ้สวยเนาะ
หลังเดี๋ยวก็จะแทงพุงแม่ค้า
นี่ใช่เขมวแล้วค่ะแทงไม่ได้แล้วค่ะค่ะ
โอเคนะ 1,850 บาทพร้อมฝัก ไม้นะครับ
ใบยาวเท่าไหร่คะเนี่ย
ใบยาว11 นิ้วนะครับใบกว้าง
ค่ะ
2.2 สันหนา 6 มิล
ค่ะ
ด้ามยาว6 นิ้ว
ค่ะ
นะครับน้ำหนัก อยู่ที่570 กรัมถ้าพร้อม
ฝักละคะรวมฝักละคะ
ถ้ารวมฝักอีกก็จะเป็น800 กรัมนะครับ
ค่ะ กำลังดีนะคะ
800 กรัม
เข้าป่าอะไรก็ยังไม่ต้องไปทิ้งกลางทางใช่ไหม
ใช้ได้เข้าป่าได้เข้าป่าได้
ได้อยู่นะคะค่ะ1850นะคะเล่มที่สองค่ะ
1850ครับเล่มที่ 1เล่มที่2ครับ
ค่ะ มาให้ไวค่ะ
มาให้ไวเลยครับเล่มที่
เพราะว่า
2 ราคา 1,750เล่มนี้
ค่ะ ค่ะ ลมดำเหมือนกันนะคะ
รมดำอย่างเดียวนะครับไม่ได้แกะลายนะครับไม่ได้แทงหลัง
ค่ะ สังเก ตลายตรงนี้นะคะตรงที่คมค่ะช่างอรัญไปทดสอบให้ทุกเล่มแล้วนะคะ
ทดสอบแล้วเป็นงานที่ทดสอบแล้ว
ก็เลยมีรอย ประสบการณ์ฮะ
เพราะว่างานรมดำนะครับทดสอบปุ๊บมันก็จะมีรอย
ค่ะ
ไปใช้งานก็
ก็ธรรมดา
ออกไปธรรมดา
เป็นเรื่องปกติของมีดลมดำ
ใบยาว11 นิ้วเช่นกันครับใบกว้าง 2.2 สันหนา6
ค่ะ ค่ะ
มิลด้ามยาว6 นิ้วนะเล่มนี้เท่าคูณเท่ากัน
1750 รวมส่งนะคะ เท่าคูณเท่ากัน
ของฝัก
แหมค่ะน้ำหนักราคาเท่ากัน
น้ำหนัก เมื่อกี้ว่าเท่าไหร่นะ 800ใช่ไหม
น้ำหนักรวมฝักเมื่อกี้ 800ค่ะ
เมื่อกี้800เล่มนี้ 840เล่มนี้หนักไปนิดนึงเพราะว่า
อ้าว ต่างไปนิดนึง มันอยู่ที่ฝักและสัน
น้ำหนักของฝักอะ
ค่ะ
ความหนาความ แน่นความควบแน่นของไม้มันไม่เท่ากันหรอก แต่เหล็กอะความควบแน่นเท่ากัน
พูดไปพูดไปพูดไป
ไหน
มาเล่มที่3จ้ะอันนี้ไม่ใช่ฝักไม้นะอันนี้เป็นฝักไข่เด็กนะคะ
เล่มที่ 3 อันนี้เป็นฝักไข่เด็กนะครับ
ค่ะ
นี่เป็นฝักไข่เด็กนี่ที่แขวน
ให้จับมีดมาก่อนด้านเอาฝักมาก่อน
ก็ไม่ครับบอกอันนี้เป็นฝักไม้
<laughs> ดิฉันไม่รู้จะพูดยังไงกับช่างอรัญเนี่ย
ฝักไข่เด็ก เล่มนี้แทงหลัง
ค่ะ
นะฮะ
อุ้ยสวยจริงๆเดี๋ยวขอดู
เล่มนี้แทงหลัง
ทำยากนะคะ
เล่มนี้เป็นงานขัดผิวเฉยๆนะครับงานขัดผิวเฉยๆ
ค่ะ
1,750 บาท
ค่ะ
1,750 บาทใบยาว11 นิ้วนะครับใบ 2.2 สัน 6 ด้าม 6 นะครับเล่มนี้
ค่ะ สวย650
1,650
ค่ะ
1,650 บาท
ค่ะต่อไปค่ะ
รวมส่งนะครับพวกนี้มันจะเป็นรวมส่ง
ค่ะ
มาเล่มที่3
สี่สิ
เล่มที่4
วันนี้เป็นไรเนี่ย
อ้าว
เมื่อเช้าสอนเลขลูกถูกหรือเปล่าอ่ะ
ก็ว่าอยู่เนี่ย
ก่อนไปโรงเรียนอ่ะ
ก่อนไปเรียนสอนเลขลูก
ไม่น่าล่ะไม่น่าล่ะ
เล่มนี้จะ เป็น ด้ามเป็นอะไรนะ
ไม่ได้ทำสีด้ามไม้สีธรรมชาติของไม้ค่ะ
เป็นสีไม้ ไม่ได้ทำสี ครับผม ใบนี่จะอยู่ที่11 นิ้วเท่ากัน
ค่ะ
เล่มนี้เพิ่งเสร็จใหม่ ใบกว้าง 2.2 ด้าม 6 สันตัวนี้จะอยู่ที่ 7 นะครับ
ค่ะ
สันจะหนากว่านิดนึง
ค่ะ
รวมน้ำหนัก
ซองละคะเอาซองไปวางด้วย
ก็อยู่ที่700 กรัมเพราะมันจะเบาเพราะมันจะเบาเพราะว่าซองไข่เด็กนี่จะเบา
ท่านไหนที่ไม่ชอบหนัก นี่ล้มต้นไม้ได้ใช่ไหม
โอ้ยสบาย
อ๋อค่ะ
ล้มต้นไม้เป็นต้นๆเลยคุณมีแรงเท่าไหร่ฟันเข้าไป
ราคาก็สบายด้วยค่ะเล่มนี้1550ค่ะ
1,550
ค่ะเลขสวยไหมคะเนี่ย
1,550
ค่ะอ๋อเดี๋ยวก่อนสมมุติท่านไหนสนใจเล่มนี้แล้วไม่ชอบสีไม้อย่างนี้ไปลมดำไปทำเป็นสีดำๆได้ไหม
ชอบเล่มนี้จะเอาสีดำไม่เป็นไร
เดี๋ยวช่างรันพ่นสีให้เนาะ
เดี๋ยวพ่นสีให้
ค่ะ เดี๋ยวช่างรันทำให้นะคะ
ไม่เป็นไรทำได้สีดำ
ค่ะ
1550นะครับ
จ้ะ มา หรือไปจะไปทำเองก็ได้นะ
มา เล่มที่
ค่ะ
5เล่มที่5เล่มนี้จะสั้นนะครับเล่มนี้อยู่ที่ 9.9 นิ้ว
ก็ไม่สั้นนะเลขมงคลเลยนะเนี่ยบางท่านชอบมากนะฮะ
เล ขมงคล 9.9 นิ้ว ใบกว้างอยู่ 2.2 เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
สันอยู่ที่ 5 มิลนะฮะเล่มนี้จะเบา
ค่ะ
ด้ามที่ 6 นิ้ว
ที่ท่านบางท่านไม่ชอบหนักเกินค่ะ
บางท่านไม่ชอบหนักชอบเบาๆเนี่ยเล่มนี้ครับ
ดิฉันชอบเล่มนี้แหละดิฉันชอบ
เล่มนี้กระทัดรัดสวย
ใช่
กำลังดี
เหมาะ ราคาก็เหมาะ
พร้อมฝั กนะครับน้ำหนั
ค่ะ หนักเท่าไหร่คะ
กก็อยู่ที่ 500 กรัม
ดิฉันให้ราคาเท่ากัน 1,550 บาทนะคะ
600 กรัม
ค่ะ
600 กรัม
เสร็จแล้วอ่ะ
1,550
551550
ขออีก5 บาทได้ไหมซื้อขนม
ไปเติมเอาเองเถอะจ้า
<laughs> นะครับเดี๋ยวเขาจะหาว่าไม่คมเนี่ยเดี๋ยวไม่มีกระดาษแล้วเนี่ยกระดาษของลูก
เอาอีกเอาอีก
เอาเดี๋ยวก่อนกระดาษของลูกเนี่ย คมทุกเล่มผมบอกผมรับประกัน
นี่ขนาดกระดาษชื้นนะคะเพราะว่าหลังจากน้ำท่วม
กระดาษ กระดาษหลังน้ำท่วมก็รับประกันให้ทุกเล่มครับคม
ค่ะ
มีแตกมีบิ่นมีร้าว ส่งคืนเคลมคืนครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายเปลี่ยนเล่มใหม่ให้ฟรี
เหรอ
ใช่
ดีขนาดนั้นเลย
ใจปั้ม
ฮะ
ไม่ได้ขายครึ่งราคานะจะบอกให้
ถ้าไปฟันก้อนหินนี่เคลมให้ไหม
<laughs> ก้อนหินไม่เกี่ยวนะ <laughs> ของคุณฟันไม้ฟันก้อนหินกับฟันไม้อ่ะ
<laughs> ฟัน ไม่เหมือนกันใช่ไหม
มันไม่เหมือนกันการแตกการบิ่น
ฟันเหล็กอะ ฟันเหล็กก็ไม่ให้ไม่รับเคลมใช่ไหม
การแตกการบิ่นมันไม่เหมือนกัน
นี่พูดให้ชัดนะเดี๋ยวนี้ออกสื่อนะเดี๋ยวเขาเคลมทั้งร้านนะทำไงอะเอาเหรียญมาจ่ายให้เขาอะ
เคลมทั้งร้าน
แม่พูดซะจนน่ากลัวเลยนะ
<laughs> ไม่ถ้าเป็นงานของเราอ่ะเราเคลมอยู่แล้วรับประกันอยู่แล้วงานของเรา
ไม่หรอกถ้าลูกค้ารู้อยู่นะคะ อารันพูดน่ากลัวเลยนะเดี๋ยวก็เป็นเหมือนร้านอะไรอ่ะจุดๆๆนะ พอกลัว
โอเค มาครับ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะหมดแล้วค่ะ
หมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรออ้าว <laughs> อย่าลืมนะครับโทรมาก่อนนะครับโทรมาได้เลยติดต่อก่อนท่านไหนที่ยังไม่มีไลน์ก็โทรมาก่อนเลยนะครับ
ค่ะอย่าลืมโทรมานะคะ
แล้วก็ add ไลน์ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยก็เป็นพระคุณอย่างยิ่ง ขอบคุณครับ